แบงค์รถเป็นไรอ่ะ
ยุ่ง
ขอโทษ
แบงค์รถเป็นไรอ่ะ
เป็นพาหนะ
ทำไมไม่ทำประกันอุบัติเหตุของนักเรียนล่ะ
แบงค์ทำประกัน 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 ประกัน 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 ประกัน
ทำทำไม
เพราะว่าประกันอุบัติเหตุสามารถคุ้มครองชีวิตเรา และค่าก๋วยเตี๋ยวร้านยายจิ๋วได้ โดยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รับ 80,000 ถึง 160,000 บาท ค่ารักษาพยาบาล 8,000 บาท
สูญเสียข้อมือหรือข้อเท้าหรือดวงตาทั้งสองข้างรับ 80,000 บาท ค่าใช้จ่ายงานศพกรณีเสียชีวิตจากโรคหรือการเจ็บป่วยรับ 8,000 บาท
มันดีแนวไหน
เพราะทำแล้ว save คุ้มครองตลอดชีวิตและ save ค่าก๋วยเตี๋ยวยายจิ๋วด้วย